ล้อสิบห้าวันนี้นะครับ ให้ดูงานให้ดูสีนะครับ ลบครับ เหมือนกว่านี้ก็แท้นะครับ บางทีถ่ายรูปไปมันก็จะเหมือนแต่งแสง แต่งสีเวลาเราซื้อล้อก็จะพลาดกันนะฮะ อ่ะผมให้ดูเลย ว่าเหมือนแค่ไหน นะครับ สี E ดูก้าน ดูก้านดูเม็ดเนื้อ นะครับ ดูขอบ สิบแปด เอฟ ดี เอฟ บี เอฟ ซี สเปคนี้เลยครับ ออฟแบบนี้นะฮะก้านยาวแบบนี้เหมือนแท้นะครับ เปรียบเทียบไปดูล้อแท้ดูก้าน ดูสี นะครับ ดูสี อีกครั้งนะครับ ล้อแท้ ล้อแท้ ดูก้านดูสีนี่คือแท้นะครับ นี่คืองานเทพ นะฮะ รอวันนี้ สดสดร้อนๆเพิ่งเสร็จ ตามนั้นนะครับ ของลงแล้วนะฮะ C E T E R E ตัวเหมือนที่สุด ในปัตตภีโลก ไปสดทักมานะจ๊ะ AZC จัดให้